สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่น คือเก่าครับผ้ามา ท่าเรือน้ำลึก แม่น้ำปัตตานี ปากอ่าวไทยครับพี่น้องครับพี่น้อง ที่เห็นนั่นก็คือ เรือประมงครับจอดเรียงรายอยู่จำนวนมากครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศทั่วๆไปครับ เรือประมงที่จอดอยู่ก็มี ที่พึ่งเขามาเลยครับ สองสามลำนี่โชคชัยนาวีสิบสองโชคชัยนาวีเก้านี่ก็เขาก็เขามาครับพี่น้องครับ เขาก็ขึ้นปลาแล้วครับ ที่เห็นนั่นคือเรือเอกมณีสิบสองครับพี่น้องกำลังเข้ามาจากอ่าวไทยครับ กำลังเข้ามาจากอ่าวไทย สังเกตลำเรือลำนี้นี่ปลาบ่น้อยครับ สังเกตจาก ทางหน้าเรือสีจมๆครับพี่น้องครับ สีจมๆนี่ครับพี่น้อง เอกมณีชัยสิบสองครับ นี่ครับพี่น้องครับ กลับจากทะเลอ่าวไทยมันมาดครับเขาก็เข้ามาแล้วเนี่ยครับพี่น้อง ปลาเต็มนะครับเนี่ย ประมาณยี่สิบตันหมดแล้วครับ ประมาณการครับพี่น้อง นะครับ เอกมณีชัยสิบสองครับ ครับกำลังสิเข้าไปท่าเรือ สะพานปลาเมืองปัตตานีครับพี่น้องครับเอาปลาไปขายครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศของแม่น้ำปัตตานี หน้าท่าเรือน้ำลึกครับ ก็สิมีเรือประมง เข้าเข้าออกออก อยู่ตลอดครับพี่น้องครับ สำหรับลำใหญ่ๆอยู่นี่ ลาบวารี เจ็ดครับพี่น้อง เพิ่นก็ จอดรอออกครับ ครับนี่คือเรือประมงเขาเพิ่งเข้ามาครับพี่น้อง ครับบรรยากาศแม่น้ำปัตตานี ยามแลงๆครับ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ สำหรับท่านผู้ชมครับผม สวัสดีครับ